เขาไม่คนมุทะลุบ้าบอคอแตกเมื่อไหร่ครับเป็นคนที่ฉลาดมิฉะนั้นคุณทักษิณก็จะไว้ใจเหรอถ้าเป็นหมากรุกนะครับ เป็นการวางโคลนลงไปเลยแหละต้องถือว่าคุณภูมิธรรมมันคนละชั้นมากนะครับ
พลอากาศโทวัชระฤทธาคณีหรือเสนิต อันนี้เป็นอดีตนายทหารนักบินของกองทัพอากาศ ก็หวั่นว่าการที่สหายใหญ่มานั่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย รัฐประหารครั้งต่อไปจะรุนแรงแล้วก็เสียเลือด
ผมเชื่อว่าคุณภูมิธรรมเอาอยู่นะครับเพราะอะไรไหมแกเป็นนักจัดตั้ง
อ๋อค่ะ
แกย่อมรู้จิตรู้ใจทหารและต้องหรือไม่ก็ต้องศึกษารู้จิตรู้ใจทหารได้เขาไม่คน มุทะลุบ้าบอคอแตกเมื่อไหร่ครับเป็นคนที่ฉลาด มิฉะนั้นคุณทักษิณก็จะไว้ใจเหรอพวกนี้ต่างหากแหละที่ไปมองข้ามเขา
ค่ะ
ผมถือว่าการที่เขาวางคุณภูมิธรรมเนี่ยถ้าเป็นหมากรุกนะครับ
คลื่น
เป็นการวางโคลนลงไปเลยแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยเขาต้องมั่นใจแล้วว่าสามารถทำงานร่วมกับทหารได้อย่างดี
ค่ะ
เพราะถ้าเทียบคุณภูมิธรรมกับคุณสุทินเนี่ยต้องถือว่าคุณภูมิธรรมมันคนละชั้นมากนะครับ คุณสุทินก็อยู่เรียบร้อยดีไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ